มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟทักษอรเปิดใจถึงทุกเรื่องราวชีวิตในรายการ YouTube ของป๋าเต็ดยุทธนา บางช่วงบางตอนแอฟเอง เผยถึงเรื่องราว ครั้งชีวิตครอบครัวต้องล้มเหลว ถึงแม้จะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดีนัก แต่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยแอฟเองเผยว่า ก่อนจบความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วไม่ว่าแอฟหรือว่าคุณสงกรานต์แอฟเชื่อว่าทั้งแอฟและเขาก็ได้เรียนรู้อะไรในช่วงชีวิตนั้น และก่อนที่เราจะมาเจอเหตุการณ์นั้น เราก็เคยมีความสุขกันมาก่อน ทุกวันนี้บางคนก็ถาม หรือบางคนก็อยากจะซ้ำ เห็นไหม บอกแล้วว่าวันนั้นไม่น่าเลือก ไม่ค่ะ ย้อนกลับไปวันนั้นแอฟเองก็จะเลือกแบบนี้ แล้วแต่คุณเลือกเลย แต่สำหรับแอฟไม่ว่าตอนจบจุดหมายปลายทาง มันจะไม่ได้จบแบบทุกคนวาดฝันไว้ แต่แอฟพอใจและแฮปปี้ที่อย่างน้อยช่วงชีวิตตอนนั้นแอฟได้มีความสุข บางคนบอกว่าก็คุ้มค่าแหละแอฟได้ปีใหม่มา มันก็ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ต่อให้แอฟไม่มีปีใหม่ ณ วันนั้นแอฟก็ตัดสินใจแบบนั้น ให้แอฟเลือกแอฟก็เอา ดีกว่าเกิดมาแล้วแอฟไม่เคยมีช่วงที่มีความสุขเลย เพราะกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแอฟ ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น สำหรับแอฟแค่ไหนแค่นั้นถือว่าทำดีที่สุด enjoy กับมันที่สุดแล้ว ณ โมเมนต์นั้นไม่เป็นไร จบ และเริ่มใหม่ได้ ไม่ได้เป็นคนที่ถ้าความสุขที่คุณเลือก ณ วันนั้นมันจะไม่อยู่ยาวไปจนถึงวันสุดท้ายที่คุณมีชีวิตอยู่แล้ว จะไม่เลือกมัน แอฟเลือกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ